Unit Flash Sale 6 ชั่วโมงหั่นราคา เรามีเวลาเพียงแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้น กับดีลด่วนหั่นราคาพิเศษเฉพาะรายการนี้ค่ะ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการที่คุณได้เป็นเจ้าของคอนโดสไตล์รีสอร์ทที่อยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต อย่าง Kensington Rayong ใช้ชีวิตอย่าง smart ครบทุกการใช้ชีวิตในอนาคต ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันค่ะ
กับยูนิตนี้เลยค่ะ D611 ห้องแบบ one bedroom ขนาด 24.93 ตารางเมตร หน้ากว้าง 4.6 เมตร ที่แบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งโซน living ห้องนอน ห้องน้ำ ไปจนถึงห้องครัว ชาร์จพลังได้เต็มอิ่มกับคอนโดที่ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากอยู่บ้านพักตากอากาศ มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางอย่างล็อบบี้ที่รอต้อนรับทุกท่านอย่างอบอุ่นสำหรับใครที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย เรามีฟิตเนสรองรับให้ด้วยนะคะ ไปจนถึงพื้นที่ที่ทำให้คุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระกับ Co-working Space และดื่มด่ำไปกับวิวใจกลางเมืองระยองด้วย Rooftop Garden ค่ะ ทำเลศักยภาพใจกลางระยอง EEC เดินทางสะดวกติดถนนสุขุมวิทใกล้แหล่งงานอย่างนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแถมยังใกล้ห้างสรรพสินค้ามากมาย ทั้งโรบินสันบ้านฉาง แพชชั่นระยอง และเซ็นทรัลระยอง เรียกได้ว่าสะดวกครบครันจบในทำเลเดียวเลยค่ะ
สำหรับยูนิต D611 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,760,000 บาท แต่ถ้าจองภายในวันนี้ ฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้า 5 รายการ ได้แก่ ทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า และเครื่องทำน้ำอุ่น มูลค่ารวมอยู่ที่ 38,000 บาท มูลค่ารวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 1,798,000 บาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale 6 ชั่วโมง หั่นราคาเหลือเพียงแค่ 1,750,000 บาท ย้ำนะคะ 1,750,000 บาท ลดไปเลยถึง 48,000 บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีความพิเศษสำหรับคนที่จองภายในเดือนนี้ รับดอกเบี้ยไปเลยเพียงแค่ 1.99% นานถึง 3 ปี ผ่อนกันแบบสบายๆ เพียงแค่เดือนละ 4,900 บาทค่ะ Add Line สแกน QR Code ด้านล่างนี้รีบๆเลยนะคะดีลนี้มีเวลาเพียงแค่ 6 ชั่วโมง ก่อน 6 โมงเย็นวันนี้เท่านั้น และพิเศษให้สำหรับคนที่จองไว จองภายในวันนี้ก่อน 6 โมงเย็นรับไปเลยค่ะ กับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 10,000 บาท ย้ำนะคะ 10,000 บาท กับรายการ Unit Flash Sale 6 ชั่วโมง หั่นราคาค่ะ และเร็วๆนี้นะคะ ทาง Origin จะมีอีเวนต์พิเศษกับภารกิจปิดดีลเดือด Final Round ในวันที่ 29 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว ไปพบกับดีลเดือดๆ ได้ที่งานนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้กวางต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ